น้ำยาล้างจาน อ่านั่งลงน้ำยาล้างจานทำเอง มาซื้อน้ำยาล้างจานอันนี้หนึ่งถุงอ่ะประมาณยี่สิบกว่าบาท ชุดละยี่สิบกว่าบาท จะทำน้ำยาล้างจานได้สิบขวด เยอะไหม ยี่สิบถ้าเราไปซื้อร้านอันนี้ประมาณยี่สิบใช่ไหม แต่พอเราทำเองจะได้ตั้งสิบขวด ลดต้นทุนประหยัดมันจะช่วยให้เราประหยัดอันนี้เราหาซื้อได้ทั่วไปเลย Shopee Lazada มีขาย TikTok มีขาย พิมพ์ว่าหัวเชื้อน้ำยาล้างจาน เข้มข้น ทีนี้ครูจะให้เอาอันนี้ เทลงไปให้หมด กับอันนี้ แล้วก็คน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 ใช่ไหม คนเสร็จค่อยๆเติมน้ำ ค่อยๆเติมน้ำอันนี้พอ ครูว่าน่าจะ
ကောင်းဟာလေးရက်ဒီလိုမြင်းမြင်းမြင်း
ใส่ให้หมดเลยบีบให้หมดเสียดาย
คุยก็ทำให้บินก็มามาดูได้นะ
อ่ะ บีบให้หมดเลยอ่ะใครใส่ถุงขาวใส่เข้าไปผงขาวๆลูก
ရှာဒီနဲ့ ရက်ရက်လိုက်
ให้ให้เราซื้อ
เขาเรียกว่าผงข้นนะเนี้ยผงข้นใส่เข้าไป
ဆူဆူ ရာမှုရံနေ
อันนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำละลายออก
ငါဟိနာ ချူမို เอาวางไว้
สีเรียกเจมา
လာတာလာဒီတာလာ
เพราะว่าไทย
โอเคจะคนให้เข้ากันนะคะ
ทบีเมียไทยวัว
คนให้เข้ากัน ค่อยๆเทลงไป
มวยมวย
เทคนไปทางเดียวกันเออค่อยๆคนไปเถอะไม่เป็นไรคนให้มันเข้ากันอ่ะลูก
မြောက် ထွက်လာနေတော့မြောက်မထွက်ဘူး အနဲ့နဲ့
คนจนกว่ามันจะละลายอ่ะ เอามาอีกลูก
ဒီပြစ်လာလို့ပြစ်လာ
အဲ့ချူချင်းလေးထည့်ပြီးစားလိုက်ကောင်းတယ်လှုပ်လဲလှုပ် စနေလှုပ်လဲမ လှုပ်တတ် ဘူး
แล้วก็จะเติมใส่ขวดนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปติดฉลากข้างบนอืม
ငါစီလျံငါလို့စီတယ်
เอาเกือบเต็มขวดถึงคอถึงประมาณเนี้ยลูกถึงคอขวดเนี่ย
ညောဖုန်းနဲ့ကင်မရာကြည့်ညောငါကြည့် ပြပြန်မကွာအကြီးပဲလားပေါ်သွားမှာ
Sorry.
ငါတို့လည်းမလို့မလို့ရဘူး ငါတို့လည်းမလုပ်ရတော့ဝါပြီ
เอาให้เข้ากันเร็วโอเค ยี่สิบขวด กินได้ไหม กินไม่ได้ ฟองออกปากเลย อันนี้เขาไว้ ล้างจาน เดี๋ยวเรามาติดโลโก้กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูติดให้ นะคะ โอเค เย้ สองสาม ดุกดิก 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 โอ้ย กูจะล้ม ดุกดิก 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 โอเค บ๊ายบาย น้องป สามนะคะ เราจะมาติดสติกเกอร์นะคะ ตอนแรกคุณครูติดแบบนี้มันไม่อยู่นะคะ แล้วน้องเอาสติกเกอร์มาแปะใหม่เนาะ ให้เด็กๆตัดแล้วติดใหม่ อันนี้เป็นทีมแปะสติกเกอร์โรงเรียน ไหนอะ ทำขายกันไหมคะ อ่า เด็กๆ อันนี้ต้นทุนเราอะ หัวเชื้อมันยี่สิบห้าบาท มันทำได้สิบขวด เราได้กำไรเท่าไหร่ ค่าขายขวดละสิบ หนึ่งร้อยบาทลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่ ลดต้นทุน นับนิ้วสิ เจ็ดสิบห้าบาทกำไรอ่ะ คุ้มไหม คุ้ม คิดไม่ออกเลย แผนกติดฉลากค่ะ
เพราะตรงนี้มันติดไม่อยู่
ทาดา โอ้โห สั่นไปสั่นสั่น น้องดีหันหน้ามา โอเค